รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
PPTV เสนอ
ปะโทเอ้ยลิปสติกมาทำอะไรก็เอามาทาปากดิเจ๊
โอ้โห นิสัยน้องสันทำไมนิสัยอย่างนี้
ผมเนี่ยแสวงหาความรู้รอบตัวตลอดเวลาครับ
ได้ก้อนใหญ่นั้นมาต้องมาเรียกเจ๊เลยนะเจ๊จะโยนให้อย่างแม่นเลยอะ
ไม่เอากลัว
เนาะโอ้โหเจ๋งอะ
เจ๊รู้สรรหามาเล่า
เจ๊รู้สรรหามาเล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ร้านเสริมสวยที่จะสรรหาสารพัดเรื่องราวมาเล่าเมาส์มอยให้คุณผู้ชมได้รู้ในรายการเจ๊รู้สรรหามาเล่า
เจ๊รู้สรรหามาเล่า
แล้วบอกคุณผู้ชมเลยนะคะเจอหน้าเราสองคนเป็นประจำค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะทางช่อง PPTV HD แห่งนี้แหละค่ะ
อะไรครับเจ๊
ทำไมผ้ามันอมฝุ่นอย่างนี้น้องสันเนี่ยนะโอ้โหดูสิคลากเลยทำไมไม่ถอดผ้าไปซักเนี่ยนะร้านเราเนี่ยนะลูกค้าไม่เข้าไม่ประทับใจเพราะมันสกปรกอย่างนี้แหละ
ลูกค้าเนี่ยน่าจะเข้าร้านไม่ได้เพราะร้านสะอาดร้านสกปรกลูกค้าจะเข้าร้านเนี่ยเพราะว่าฝีมือช่างในร้าน
น้องสันยังจะเถียงน้องสันก็เป็นช่างคนหนึ่งในร้านเถียงทำไม
ก็มันอยู่ที่ฝีมือไงเจ๊
อ้าวพูดจา
ปะโท
ขอโทษนะคะนี่ใช่ร้านทำผมหรือเปล่าคะ
นี่ ก็คิดว่านี่เป็นร้านทำฟันหรือไงเล่า
เจ๊ลูกค้ามาไปอารมณ์เสียใส่เขาทำไมขอโทษครับ
อุ๊ยลูกค้าเหรอคะ
ลูกค้า
เชิญค่ะเชิญค่ะอุ้ยช่วยหิ้วกระเป๋าค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนักไหมคะอ๋อเชิญนั่งตรงนี้เลยนะคะ แหมมาร้อนๆดื่มน้ำสักแก้วไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเจ๊แต่ว่าร้านเจ๊เนี่ยถนนข้ามยากมากเลยอะเจ๊หนูกับโดนรถชนอะเจ๊
ใช่ใช่ใช่เจ๊ตำรวจจราจรนะเมื่อเช้าไม่มาทำงานไงที่ถนนหน้าปากซอยใช่ไหมไม่รู้เป็นอะไรตำรวจหายไปไหนสงสัยจะป่วยฮะเมื่อเช้า
แม่ การจราจรเลยวุ่นวายไปหมด
ใช่
ได้ยินข่าวไหมเห็นก็บอกว่ามีผอ.โรงเรียนหนึ่งเนี่ยมาช่วยโบกรถด้วยนะ
เห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะเจ๊
อ้ายตายหนูเก่งมากฉลาดแสนรู้ใช่เลยโอ้ยแล้วผอ.นี่นะเขาบอกนะ การโบกรถเนี่ยลีลาไม่ธรรมดา
เอ้าจริงดิ
จริงนี่
แกทำด้วยใจอ่ะ เข้าใจไหมว่าคนทำด้วยใจอ่ะน่ารัก
ก็แปลกใจแต่ว่าก็ดีอ่ะดีที่ว่าเขาเป็นผอแต่ว่าเขาลงมาโบกอ่ะ
อะไรเจ๊อะไร
มาช่วยดมหน่อยสิมันอะไรอะ
<laughs> ชัวร์เลยครับเจ๊ครับนี่มันขี้นกนี่ครับน้องเฮ้ยคุณลูกค้าครับมายืนที่ไหนมาให้ปล่อยขี้นกอยู่เต็มหัวเอ้ย
สงสัยตอนที่ยืนข้ามถนนนะคะนกเป็นฝูงเลยอะค่ะเจ๊
เหรอ
อุ้ยนกก็คือบยูซือเนี่ยเนาะยังมาขี่ใส่หัวคนว่ะ
สำเนียงออกเลยอะ
เส้นชัด
ไม่ใช่เจ๊เพิ่งฝึกเมื่อกี้ค่ะ
เพิ่งฝึกเมื่อกี้เหรอคะโอ้โหใช่เลยอะผมจังซี่ต้องสระแล้วเด้อ
สระให้แน่ค่ะสระให้หนูแน่
เจ๊เตียงเราสระบ่ได้ขามันหักนี่ยังไม่ได้ส่งไปซ่อมเลย
เฮ้ยแล้วทำไมเพิ่งบอกเรา
ก็กำลังจะบอกนี่ไงเจ๊ว่าเตียงมันหักซ่อมไม่ได้อะแล้วคุณลูกค้าครับที่นกขี้ใส่หัวนี่นกพิราบหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้านกพิราบเนี่ยเขาว่ากันว่าเชื้อโรคมันเยอะใช่ไหมครับ
เคยดูรายการนะคะแล้วคือผู้หญิงคนหนึ่งเขาแบบไปสัมผัสไม่ได้โดนนกโดยตรงอ่ะก็เป็นแค่อึอะแล้วก็แบบเป็นโรคไม่ใช่แบบธรรมดาแบบขึ้นไปถึงสมองอะไรเงี้ย
คุณหนูคะคือ <coughs> อยากสระให้มากเลยนะช่อเนี้ยแต่ว่าขาเตียงสระหักอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเจ๊หนูพอจะรู้ชะตากรรมค่ะ เดี๋ยวหนูไปสระของหนูเองค่ะเจ๊
โทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะโอ้ยสวยคักสวยแน่แท้เนาะมาสระผมน้ำกับบ่มี
นางบ่น
ข้ามถนนกะนกขี่ใส่หัวโอ้ย
เห็นอยู่แล้วนะลูกค้ามาถึงมือแล้วหลุดมือไปอีกจนได้อ่ะแหมนี่ไม่รู้นะเจ๊เนี่ยดวงมันซวยอะไรนะทำไมถึง ต้องมีลูกน้องแบบเนี้ย
เจ๊ครับทำไมอยู่ๆมาโทษผมล่ะครับอุปกรณ์ในร้านมันพังเนี่ยเตียงสระผมก็บอกตั้งหลายทีแล้วว่าขามันหักไม่ยอมไปซ่อมมัวแต่ประหยัดแล้วมาโทษผมทำไม
ดูตัวเองดีกว่านะน้องสันนะตัวเองก็ไม่คอยเก็บกวาดร้านช่วยเจ๊มันต้องช่วยกันร่วมมือกันอ่ะดูอย่างร้านนี้นะ
อะไรอีกอะ ไหน
อุ้ยเจ๊จะแนะนำให้ร้านนี้เจ๋งมากๆเลยแซ่บสุดๆร้านนี้นะเป็นร้านเสริมสวยเป็นร้านตัดผมที่มีสาขาเนี่ยนะทั้งหมดเกือบ30สาขา
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาตรงไหนรู้ไหมอยู่ติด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 กันเลย
ชื่อร้านอะไร
จริงๆ ชื่อร้านราไวแฮร์คัทแล้วชื่อร้านนี่ไม่ใช่ชื่อผู้หญิงนะจ๊ะ
อ๋อ ราไวแฮร์คัทใช่ไหมเจ๊
ชื่อผู้ชายชื่อผู้ชาย
ที่ถนนอิสรภาพฝั่งธนใช่ไหมเออใช่ใช่ผมเคยนั่งรถเมล์ผ่านนะยังงงอยู่เลยอะเฮ้ยทำไมถนนนี้ร้านทำผมเพียบอย่างนี้นะ
ใช่ โอ้
แล้วร้านทำผมที่เยอะแยะมากมายเนี่ยก็ชื่อเดียวกันอีกลาไวแฮร์คัทเขาเป็นของผู้ชายเหรอเจ๊
ใช่แล้วเจ๊อิจฉาจังเลยอยากจะรู้นะว่าเขามีเคล็ดลับอะไรเขาถึงได้ประสบความสำเร็จเปิดสาขาได้เยอะขนาดนั้นน่ะไปชมกันไหม
ไปดูกันดีกว่า
ในช่วงซาลอนสุดแซ่บ
ซาลอนสุดแซ่บ
อิจฉา
ช่วงซาลอนสุดแซ่บ ซาลอนสุดแซ่บของเราในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาหาร้านแซ่บๆกันที่ถนนอิสรภาพ เขตธนบุรีค่ะ ซึ่งก็จะไล่กันตั้งแต่บริเวณสี่แยกบ้านแขกนะคะ ไปจนถึงถนนเจริญพาดค่ะ นั่นก็คือสองข้างทางที่เต็มไปด้วยร้านทำผมมากมาย ซึ่งมีไม่ต่ำกว่า 50 ร้านค่ะ และสาเหตุที่ถนนอิสรภาพเต็มไปด้วยร้านทำผมที่ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดก็เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะ เป็นที่ตั้งของสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง2สถาบันอยู่ด้วยกันค่ะ ว่าแต่ร้านเสริมสวยมากมายละลานตาแบบนี้นะคะเหล่าบรรดานักศึกษาหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการนั้น เขาจะมีวิธีเลือกร้านแบบไหน และร้านแบบไหนถึงจะถูกใจนักศึกษา เราไปฟังกันดีกว่าค่ะ
เลือกไม่ถูกอะค่ะ มันล้าลานตาไปหมดเลยอะแต่ว่าร้านนี้ก็โอเคโอเคมากๆ
คือเราเลือกที่ช่างมากกว่าครับมากกว่าเลือกร้าน
อาจจะเป็นเพราะเราเคยเข้าคุ้นกับพี่ที่ร้านนี้ก็เลยมาเข้าทำกับร้านนี้
รู้สึกสับสนรู้สึกสับสนนะคะไม่รู้จะเลือกร้านไหนดีเพราะว่าเคยทำหลายร้านแล้วค่ะบางร้านก็ถูกใจบางร้านก็ไม่ถูกใจค่ะมีเพื่อนมาทำร้านนี้หลายคนแล้วค่ะก็เห็นว่าเวลาทำออกมาแล้วผลเป็นที่น่าพอใจอะ
และความแซ่บนั้นนะคะ ก็อยู่ตรงที่ความเยอะของร้านทำผมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ โดยเฉพาะร้านที่ชื่อว่าราไวแฮร์คัทค่ะ ก็ดูสิคะคุณผู้ชมคะ จะมองจะหันไปทางไหนนะคะ ก็ต้องปะเข้าให้กับชื่อร้านนี้ค่ะ แถมบางทีนะคะยังตั้งอยู่ติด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 กันเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งเจนั้นนะคะ ก็ต้องขอบอกคุณผู้ชมเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะว่า ร้านลาวัยนั้นนะคะ เขามีต้นกำเนิดเปิดมานานตั้งแต่ 40 กว่าปีที่แล้วค่ะ
ดั้งเดิมเนี่ยร้านราวัยนี่ก็เปิดตั้งแต่ 2510 เป็นราวัยบาร์เบอร์ รับตัดผมชาย ที่จะมา มีสาขามากมายนี่ก็ทั้งลูกทั้งภรรยาก็คัดค้านทำไมล่ะมาแย่งกันทำไมนะฮะแต่ผมนี่เกิดก่อนนะฮะมีประสบการณ์ก่อนทั้งลูกทั้งภรรยา ผมมองการไกลว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะฮะ
หลักการตลาดแบบขัดใจคนในบ้านของคุณลาวายนั้นนะคะ ก็คือการเปิดสาขาติดๆกัน แทนที่จะเป็นการทำร้านใหญ่ ๆ เพียงร้านเดียวค่ะ ก็เพราะว่าคุณลาวัยเขามองว่าการที่จะทำร้านใหญ่นะคะ หากคนเยอะนั่นก็ดีไปค่ะคุณผู้ชมคะแต่ถ้าหากคนน้อยนั้นก็จะกลายเป็นหลอมแหลมหลงเหลงค่ะคุณผู้ชมคะจึงทำให้เลือกที่จะเปิดหลาย ๆ สาขา แล้วก็เพื่อเป็นการกระจายร้านให้ทั่วถึงกับลูกค้าด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจากจุดเริ่มต้นที่เป็นห้องแถวหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ร้าน barber ที่มีไว้บริการตัดผมผู้ชายเพียงอย่างเดียว จนพัฒนามาเป็นร้านเสริมสวยให้บริการทั้งชายและหญิง และมีสาขาอยู่ด้วยกันทั้งหมด 29 สาขา แล้วก็อย่างที่คุณราวายบอกเอาไว้นะคะ ว่านี่ก็คือธุรกิจครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้บริหารรุ่นต่อมาก็คือเหล่าบรรดาทายาทนั่นเองค่ะ
ที่มาเปิดใกล้ๆกันหรืออะไรเงี้ยมันก็อบอุ่นนะมันก็จะได้ดูเหมือนแบบเป็นดูแลทั่วถึงคุณพ่อเขาก็คิดขึ้นมากลับกลายเป็นจุดขายอีกแบบหนึ่งที่มันอาจจะแตกต่างกับคนอื่นอะไรเงี้ยที่นี่จะสังเกตว่าร้านลาวาแฮร์คัททุกสาขาเนี่ยช่างจะไม่มีผู้ชายช่างผู้หญิงอาจจะมีความช่วยดึงดูดในการทำงานแล้วก็มีความละเอียดอ่อนมากกว่า ผู้ชายแท้ๆผู้ชายแท้ๆไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี ก็จริงๆที่ลาวายแฮร์คัททุกสาขาเนี่ยก็จะเน้นในการ rebonding หรือว่ายืดผมถาวรก็จะมีการการันตีว่าโอเคถ้าคุณยืดออกไปแล้วคุณไม่พอใจหรืออาจจะมี curve บ้างมีอะไรบ้างเงี้ยก็กลับมาทำให้ใหม่ฟรีเลย
แต่ ต้องบอกว่าจุดเด่นของร้านลาไวแฮร์คัทนั้นนะคะ ไม่ได้เด่นเพียงแค่มีสาขาเยอะเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะแต่ก็ยังคำนึงถึงราคาที่จะทำให้คนส่วนใหญ่นั้นสามารถเข้าไปใช้บริการได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยังเน้นการใส่ใจดูแลแล้วก็ให้บริการกับลูกค้าค่ะ เรียกได้ว่าทำให้ลูกค้านั้นสวยหล่อกันจนพอใจในราคามิตรภาพอีกด้วยค่ะ
คือว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อกันทำดีที่สุดนะไอ้คนจะชอบ 100% ไม่มีต้องมีคนชอบมั่งไม่ชอบมั่งถึงเราอารมณ์ไม่ดียังไงลูกค้าจะพูดไม่ดีบางทีเรามองว่าดีเขาบอกไม่ดีเราก็ต้องทำตามใจลูกค้าคือทำให้ สุดฝีมือ นะฮะ
นี่ไงเจ๊เห็นไหมเขามีการพัฒนาฝีมือของเขาอย่างสม่ำเสมอไงลูกค้าถึงไม่ตกไงแล้วถ้าร้านเสริมสวยร้านไหนนะครับที่ดูแล้วอยากจะนำไปปรับปรุงใช้กับร้านตัวเองเนี่ยนะครับเจ้าของร้านราวัยเนี่ยเขาบอกมาเลยครับว่าเขาไม่ห่วงวิชานะนำไปพัฒนานำไปปรับปรุงได้เลยเพราะว่าถือว่าเป็นวงการช่างเสริมสวยด้วยกัน
โอ้ใจกว้างนะนี่นะ
นะ
คุณผู้ชมเองก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่ามีร้านเสริมสวยจะของตัวเองก็ได้ของคนที่เรารู้จักก็ได้หรือว่าเป็นช่างทำผมใครก็ได้ที่รู้สึกว่าแปลกแหวกแนวมีสไตล์เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่มีความแซ่บในแบบเฉพาะตัวไม่ว่าจะแซ่บในเรื่องของฝีมือแซ่บด้วยลีลาแซ่บด้วยเสื้อผ้าหน้าผมแซ่บด้วยสไตล์การแต่งร้านหรือแม้กระทั่งแซ่บด้วย ลีลาเขาเรียกว่ามัดใจลูกค้าแล้วเราก็ส่งมาหาเราได้เลย
ส่งความแซ่บของคุณเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook ของรายการเจ๊รู้ สรรหามาเล่าครับถ้าความแซ่บของคุณนะครับถูกใจเจ๊นะครับรายการของเราเนี่ยนะครับจะบุกเข้าไปถ่ายทำนะครับและนำความแซ่บเนี่ยนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับส่งกันมาเยอะๆครับพี่น้องช่างเสริมสวยทั้งหลายครับส่งมา
นี่รอรับอยู่นะคะส่งมาเลยส่งมาเล
เร็วส่งมาส่งมาดูนี้เลย
ย
คำถามป่วนกวนใจเจ๊
เจ๊ครับ เจ๊ว่าอาชีพอะไรแอปแบลมากที่สุดครับผม
ทำผมสิคะ
อาชีพครูค่ะ ได้เจอเด็กเจอเด็กเจอเด็กตลอดเวลา ก็เลยแอ๊บแบ๊วค่ะ
ช่างซอยผมค่ะ ก็ได้แอปก็ได้แอปก็ได้แอปกับคนหล่อๆสวยๆค่ะ
ขายกบกบกบสิคะ กบมันร้องอบอบแอบแอบไงคะ
อาชีพที่แอ๊บแบ๊วมากที่สุดคืออัยการ